ให้หัวมันโยกไป ปล่อยให้หน้ามันเคลิ้มไป โดยที่เราไม่ได้กินเหล้านะ ปล่อยไป แล้วเข้าไปดูจิตของตัวเองณขณะนั้นในตอนที่เรามีความสุขว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่บ้าง วันนี้เข้าไปดูเลยค่ะ การที่เราได้ยินเสียงเพลงแล้วมันเกิดความสุขขึ้นมาเนี่ย มันก็คือเวทนาที่มันเกิดขึ้นมา แล้วการที่เราร้องออกมาได้เนี่ย มันก็คือการที่มีสัญญาความทรงจำในเนื้อเพลงนั้น สังขารที่ทำงานร่วมกับสัญญา มีการปรุงแต่งทำงานร่วมกับความทรงจำที่ปรุงแต่งออกมาเป็นคำพูด ปรุงแต่งออกมาเป็นท่อนเพลง ปรุงแต่งออกมาเป็นประโยค แล้วอันสุดท้ายคือง่ายสุดเลย วิญญาณ รับรู้ในเสียงเพลง รับรู้ในท่าทางของเรา รับรู้ในการที่เราร้องเพลงออกมา รับรู้ที่ตาของเราได้มองนักร้อง แม้ไม่ได้มีสติในการรับรู้วิญญาณมันก็เป็นตัวรับรู้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ที่วันนี้พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือนามขันธ์ซึ่งมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ